เที่ยวงานสงกรานต์ก่อเจดีย์ทรายสรงน้ำพระที่วัดไทยในอังกฤษด้วยกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้งดบำรุงผม พาไปตะลอนค่ะ จะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์นะคะ ที่วัดไทยในอังกฤษค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเข้างาน ไป
That's why I
เราก็จะเจอนี่ค่ะ ตลาดนัดเรามาเดินชมตลาดนัดกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมบรรยากาศในงานวัดนะคะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ต่างจากอยู่เมืองไทยไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปเจอสิ่งนี้ค่ะ ลุงเดฟแบบขอหน่อยไส้กรอกไส้กรอกอีสานค่ะ ได้เมียอีสานก็ต้องกินไส้กรอกอีสานนะคะ ก็มีร้านค้านะคะ มาเปิดเยอะแยะเลยค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้งไส้กรอกอีสานนะคะ เสื้อผ้าอาหารไทยต่างๆนะคะ ก็มีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาขายรวมทั้งมีจุดบริการนวดไทยด้วยค่ะทุกคนแก้อาการนะคะ ไปชมในงานกันค่ะ เข้าไป จุดประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีร่วมงานบุญปัก ต้นกฐินนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ พอดีกิกกี้กับลุงเดฟมาช่วงที่ งานเขาเริ่มไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าติดภารกิจบางอย่างนะคะ คือติดเรียนคลาสออนไลน์อยู่นั่นเองค่ะ ก็เลยได้มาช่วง เที่ยงช่วงที่เขา เปิดโรงทานให้รับประทานอาหารพอดีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับประทานอาหารก็มาแวะสรงน้ำพระก่อนนะคะทุกคน มีก่อเจดีย์ทรายด้วยเหมือนเมืองไทยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทุกคน นี่นะคะก็มี
วันนี้มาลำเหรอคะ
กิจกรรมนะคะที่จะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
รำนะคะ รำบวงสรวงพญานาคราชนะคะ
อ๋อสาธุยังทันอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือแม่งานที่จะมารำโชว์เราในวันนี้ค่ะ ขออภัยนะคะที่กิกกี้ไม่ได้ไปเก็บภาพช่วง โรงทานมาให้นะคะ เพราะว่าคนแน่นมากกลัวไปเกะกะเขาก็เลยไปตักมารับประทานกันแบบนี้ค่ะทุกคน งานวัดนะคะก็คือแบบ เหมือนเมืองไทยมากได้ฟีลเมืองไทยมาก แต่แค่สถาปัตยกรรมจะออกแนวยุโรปอังกฤษ แค่นั้นเองค่ะทุกคน แต่ทุกอย่างไทยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นการโชว์การละเล่นของเด็กไทยนะคะ จะมี ลีลีข้าวสาร แล้วก็มีงูกินหางด้วยนะคะ แต่พอดีช่วงงูกินหางเรามัวแต่กินข้าวค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปกินหางด้วย <laughs> นะคะ ก็โชว์ให้ฝรั่งก็สนใจดูนะคะ รับประทานอาหารไปแล้วก็ดูโชว์การแสดงละเล่นไปนะคะทุกคน
ชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟตามสะดวกตามอัธยาศัยอ้าว โอ้ นี่เห็นไหม ไม่ธรรมดานะแค่มาเล่นนะมี ที่ไหนคุณโยมมาเล่นแล้วได้ตังค์ แต่ได้ตังค์ทำบุญนะ เอา
อาหารที่ลุงเดฟชอบก็ค่ะ ขนมไทยทุกอย่าง อาหารไทยทุกอย่างนะคะ พอเราเดินเที่ยวชม ในงานบรรยากาศเต็มอิ่มแล้วก็มีจุดถวายสังฆทานได้ทำบุญด้วยนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้พาเข้าไปชมข้างในวัดนะคะ กิกกี้ทำคลิปข้างในวัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาเที่ยวชมในวัดอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่การแสดงการละเล่นของเด็กไทยจบลงไปนะคะ ก็จะเป็นชุดรำถวายบวงสรวงเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีการแสดง ศิลปะของ ไทยๆนะคะ เช่นการรำ การฟ้อนต่างๆ แล้วก็รวมทั้ง การ นวดไทยด้วยค่ะ มาสาธิตการนวดไทยด้วย
ที่จบ การแสดงชุดที่3รำบูเชียเปรีย เนียงโสมา ยิกาเทวี
การแสดงรำบวงสรวงยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ตื่นตาตื่นใจมากกับชุดต่อไปทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ
สาธิตการ นวดไทยก็เตรียมตัวเลยนะครับหลังจากจบชุดนี้ก็ขอเชิญนะครับท่านที่จะมาโชว์ การ นวดแผนไทย